สวัสดีค่ะ พามาชมนกนะคะ กรงนี้มีอยู่3ตัวค่ะ ตรงนี้ก็อีกตัวนะคะ มีอยู่3ตัวค่ะ ตรงนี้ คงจะหนาวนะคะ คงจะหนาว อันนี้ก็เป็นนกกระตั้ว
ตัวนี้มันพูดได้ไม่ใช่เหรอ
นกกระตั้ว นี่นกแก้ว นกแก้ว นกแก้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนก แอฟริกันเกรทนะคะ เรียกชื่อถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ <laughs> น่ารักไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นนกแก้วกรีนชีสนะคะ อันนี้ก็บูโกลมาร์คอ เรียกชื่อถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ภาพไม่ค่อยชัด อันนี้ก็กรีนวิ่งมาร์คคอ ชื่อเรียกยาก มี2ตัวค่ะ น่ารักนะคะ มี2ตัว กินอะไรเม็ดทานตะวัน
นกพิราบหางแพน
สุดท้ายไก่ค่ะไก่ ไก่ก็มาอยู่ที่สวนสัตว์นะคะ ก็ บรรยากาศนะคะที่สวนสัตว์ นกเยอะเลยนะคะ ผู้คนก็มากันเรื่อยๆนะคะ ต้นไม้ใหญ่เยอะเลย ไก่ มีไก่ด้วย มีไก่ สุดท้ายสาวไทยขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ